ปัญหาและเฉลยวิชาธรรมนักธรรมชั้นเอก สอบในสนามหลวง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อที่หนึ่ง คำว่าโลกในพระบาลีว่าเอถะปัสสถิมังโลกังหมายถึงอะไร พระบรมศาสดาทรงชักชวนให้มาดูโลกนี้โดยมีพระประสงค์อย่างไร ตอบคำว่าโลก โดยตรง หมายถึงแผ่นดิน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัย โดยอ้อมหมายถึงหมู่สัตว์ผู้อยู่อาศัย ทรงมีพระประสงค์ให้พิจารณาดู ให้รู้จักของจริง เพราะในโลกที่กล่าวนี้ย่อมมีพร้อมมูลบริบูรณ์ด้วยสิ่งที่มีคุณและโทษ พระบรมศาสดาทรงชักชวนให้มาดูโลก เพื่อให้รู้จักสิ่งที่เป็นจริง จักได้ละสิ่งที่เป็นโทษ ไม่ข้องติดอยู่ในสิ่งที่เป็นคุณ ต่อไปข้อที่สอง บุคคลเช่นไรชื่อว่าหมกอยู่ในโลก ผู้หมกอยู่ในโลกได้รับผลอย่างไร บุคคลผู้ตอบบุคคลผู้ไร้พิจารณาไม่หยั่งเห็นโดยถ่องแท้ ย่อมเพลิดเพลินในในสิ่งอันให้โทษ ย่อมละเริงจนเกินพอดี ในสิ่งอันอาจให้โทษ ย่อมติดในสิ่งอันเป็นอุปการะชื่อว่าหมกอยู่ในโลก ย่อมได้เสวยสุขบ้างทุกข์บ้าง อันสิ่งนั้นๆพึงอำนวยแม้สุขก็เป็นเพียงสามิตคือมีเหยื่อเจือด้วยของล่อใจ เป็นเหตุแห่งความคิด เป็นเหตุแห่งความติด ดุจเหยื่อคือมังสะอันเบ็ดเกี่ยวไว้ ต่อไปข้อที่สาม นิพพิทาคืออะไร ปฏิปทาเครื่องดำเนินให้ถึงนิพพิทานั้นอย่างไร ตอบ นิพพิทาคือความหน่ายในทุกข์ อย่างนี้คือพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ย่อมเกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายในทุกขันธ์ ไม่เพลิดเพลินยึดมั่นหมกมุ่นอยู่ในสังขาร อันยั่วยวนเสน่หา ต่อไปข้อที่สี่ สังขารในอธิบายแห่งปฏิปทาของนิพพิทานั้นได้แก่อะไร จะพึงกำหนดรู้สังขารนั้นโดยความเป็นอนัตตาด้วยอาการอย่างไร ตอบ ได้แก่ สภาพอันธรรมดาแต่งขึ้นโดยตรงได้แก่เบญจขันธ์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันธรรมดาคุมกันเข้าเป็นกายกับใจ ด้วยอาการอย่างนี้คือ หนึ่ง ด้วยไม่อยู่ในอำนาจหรือด้วยฝืนความปรารถนา สอง ด้วยแย้งต่ออัตตา สาม ด้วยความเป็นสภาพหาเจ้าของมิได้ สี่ ด้วยความเป็นสภาพศูนย์ คือว่างหรือหายไป ห้า ด้วยความเป็นสภาวธรรมเป็นไปตามเหตุปัจจัย ต่อไปข้อที่ห้า วิปากทุกข์ ได้แก่ทุกข์อย่างไร อิทธารมณ์ จัดเป็นทุกข์ด้วยหรือไม่ ถ้าจัดได้จัดเข้าในทุกข์หมวดไหน ตอบได้แก่ วิปฏิสารคือความร้อนใจ การเสวยกรรมกร การเสวยกรรม กรคือถูกลงอาชญา ความชิบหาย ความตกยาก และความตกอบาย อิทธารมณ์จัดเป็นทุกข์ด้วยเหมือนกัน จัดเข้าในหมวดสหคตทุกข์ ทุกข์ไปด้วยกัน ข้อที่หก สมถภาวนา เป็นอุบายเครื่องสำรวมปิดกั้น นิวรณูปกิเลส มิให้เกิดครอบงำจิตสันดานได้ ดังบุคคลปิดธรรมกั้นน้ำไว้มิให้ไหลไปได้ฉะนั้น และเป็นอุบายข่มขี่สะกดจิตไว้มิให้ดิ้นรนฟุ้งซ่านได้ ดังนายสารถีฝึกม้าให้เรียบร้อย ควรเป็น ราชพาหนะ ได้ฉะนั้น ควรเจริญอานาปานสติ เพราะอานาปานสติกรรมฐานนี้ เป็นที่สบายของคนที่เป็นโมหจริต ต่อไปข้อที่เจ็ด สันติแปลว่าอะไร มีปฏิปทาที่จะดำเนินการอย่างไร มีปฏิปทาที่จะดำเนินอย่างไร สันติเป็นโลกิยะหรือโลกุตระ สันติตอบสันติแปลว่าความสงบ มีปฏิปทาที่จะดำเนินคือปฏิบัติ สงบกายวาจาใจจากโทษเวรภัย ละโลกามิตรคือ เบญจพิษกามคุณห้า มีสันติเป็นวิหารธรรม สันติเป็นได้ทั้งโลกิยะและโลกุตระ ต่อไปข้อที่แปด ผู้จะเจริญกายคตาสติกรรมฐานพึงกำหนดอะไร เพราะเหตุไร ตจะปัญจกะกรรมฐานท่านจึงเรียกว่ามูลกรรมฐาน พึงกำหนดพิจารณากายเป็นที่ประชุมแห่งส่วนน่าเกลียดข้างบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา ข้างล่างตั้งแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ให้เห็นว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ที่เรียกว่ามูลกรรมฐานนั้น เพราะเป็นกรรมฐานเดิมที่กุลบุตรผู้มาบรรพชาย่อมได้รับสอนกรรมฐานนี้ไว้ก่อน จากพระอุปัชฌาย์เหมือนดังได้รับมอบศัตราวุธไว้สำหรับต่อสู้กับข้าศึก คือกามฉันท์อันจะทำอันตรายแก่พรหมจรรย์ ต่อไปข้อที่เก้า เจริญมรณสติอย่างไรจึงจะแยบคาย อะไรเป็นลักษณะของวิปัสสนาภาวนา ตอบ การเจริญพร้อมด้วยองค์สามคือสติระลึกถึงความตาย หนึ่ง ญาณรู้ว่าความตายจักมีแก่ตน หนึ่ง เกิดสังเวชสลดใจ หนึ่ง เจริญอย่างนี้จึงจะแยบคาย ความกำหนดรู้ว่าสังขารเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา เป็นลักษณะของวิปัสสนาภาวนา ต่อไปข้อที่สิบ สมถะกับวิปัสสนา ให้ผลต่างกันอย่างไร เมื่อจะเจริญกรรมฐาน พึงปฏิบัติอย่างไร ให้ผลต่างกันดังนี้ สมถะให้ผลอย่างต่ำ ทำให้ระงับนิวรณ์บางอย่างได้ อย่างสูง ทำให้เข้าถึงฌานต่างๆได้ ส่วนวิปัสสนาให้ผลอย่างต่ำ ทำให้ได้ปัญญาเห็นสัจธรรม อย่างสูงทำให้บรรลุอริยผล พ้นจากสังสารทุกข์ พึงปฏิบัติอย่างนี้ในชั้นต้นพึงศึกษาให้รู้ว่า กรรมฐานชนิดไหนชั้นใด ในกรรมฐานนั้นๆ มีความมุ่งหมายเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ในที่นี้ควรศึกษาให้รู้กรรมฐานสองอย่างคือ หนึ่ง สมถกรรมฐาน สอง วิปัสสนากรรมฐาน